สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันครับกับคู่เด็ดสายสูงสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะนะครับยังไงก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยครับสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงครับมีอัปเดตกันทุกๆวันครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงบ่ายๆเป็นต้นไปถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนยังไงก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้ครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับผม ตัวเมื่อวานที่ผ่านมาในฟุตบอลฮอลแลนด์จูบิเลลีกเอ็กเซลซิเออร์กับ ADO เดนฮาร์กจบ 1-0 หลุดต่ำไปนะครับเมื่อวานมาประตูเดียวครับไม่มีถึง3นะครับก็ตัวเลือกเมื่อวานหลุดไปนะส่วนวันนี้ครับบอลในวันจันทร์ที่ 27 มกราคม 2568 ไปที่ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับวันนี้คาซิมพาซ่าจะเจอกับฮาไตสปอร์นะครับก็คู่นี้อยู่ที่เกือบ3ชั้นครับสำหรับสูงต่ำส่วนแฮนดิแคปหน้าบอลเนี่ยมาทางด้านของคาซิมพาซ่าเกือบ1ชั้นเลยนะครับ ก็ในส่วนของตารางคะแนนเนี่ยทางด้านของคาซิมพาซ่าเนี่ยอยู่ที่13นะในลีกมีอยู่22แต้ม ซึ่งในบ้านเนี่ยเล่นไป9เกมชนะครั้งเดียวครับเสมอ4แพ้4ยิงได้10เสีย15ส่วนฮาไตสปอร์เนี่ยอยู่ที่18นะครับ8เกมเยือนเนี่ย ไม่ชนะใครครับเสมอ2แพ้ไป6ยิงได้7แล้วก็เสีย16ประตู เจอกัน5นัดหลังเนี่ยมีจริงๆมีสูงครั้งเดียวนะมี 3-0 ที่เหลือเนี่ย 1-1 0-0 1-0 แล้วก็ 1-0 นะครับ คาซิมบาซ่าในช่วง5แมตช์หลังนะครับที่ลงสนาม สูง4ครับแล้วก็ต่ำขออภัยเจ้า1นะครับสูง4เจ้า1นะครับก็มี 3-3 5-0 0-3 1 2-2 2-2 ประมาณนี้นะครับส่วนฮาเตสปอร์ครับก็1-1 ต่ำ 1-2 สูง 2-1 อันนี้ต่ำนะครับ 1-3 อันนี้สูงนะครับแล้วก็ 1-0 ต่ำไปนะครับ ซึ่งวันนี้ขอแค่3ประตูนะขอแค่3ประตูซึ่งเอาจริงจากสถิติในช่วงหลังอ่ะทำให้ ชอบคู่นี้ว่าน่าเชียร์ไปทางยิงเยอะดีกว่านะครับคือคาซิมาซ่าเนี่ยจริงๆสถิติในบ้านซีซั่นนี้ก็เพิ่งจะชนะไปนัดเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาส ดีของพวกเขานะฮะที่เจอทีมที่เล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีอย่างฮาเตสปอร์แต่ว่าฮาเตสปอร์เนี่ยก็ถือว่ามีพิษสงพอสมควรครับโอกาสที่จะยิงได้คืนมีนะครับก็ต้องไปลุ้นแหละนะครับว่า 2-1 นะครับ มีนะครับ 2-1 3-1 หรือว่า 2-2 นะครับก็เป็นไปได้นะครับแต่เชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยถึง 2-1 เป็นไปได้มากที่สุดนะครับอ่ะก็เป็นตัวเลือกของวันนี้แล้วกันนะครับลองพิจารณากันดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอให้ happy มีความสุขเจอใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ